ดวงดาวในช่วงครึ่งเดือนหลังมีนาคมนะคะมีการเปลี่ยนแปลงของดาวรายเดือนนะก็ส่งผลกับห้าเรื่องที่โดดเด่นของชาวพฤษภนะคะในเชิงบวกนะจะมีเรื่องใดบ้างไปอัปเดตกันได้นะคะท่านใดลัคนาราศีพฤษภรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วงสิบห้าพฤษภาคมถึงสิบสี่มิถุนายนก็รับฟังได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ติดกระดิ่งไว้นะคะ สำหรับดวงดาวนะคะในช่วงครึ่งหลังมีนาคมนะเป็นช่วงเวลาที่ดาวเปลี่ยนแปลงนะคะก็คือดาวอาทิตย์ดาวพุธและดาวพระเกตุนะโดยดาวเหล่านี้นะคะก็จะโคจรย้ายกันอยู่ทุกเดือนนะซึ่งเวลาย้ายภพเรือนก็ส่งผลให้เรื่องราวต่างๆในชีวิตของชาวพฤษภเปลี่ยนแปลงไปนะคะสำหรับในข้อแรกนะคะดาวอาทิตย์โคจรย้ายวันที่สิบสี่มีนาคมนะส่งผลในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะดาวอาทิตย์โคจรย้ายเข้าสู่ภพเรือนลาภะ โดยช่วงนี้นะคะดาวหลายดวงของชาวพฤษภนะไปรวมกันอยู่ในภพเรือนลาภะนะคะมีดาวอาทิตย์ไปร่วมอีกดวงนึงนะโดยดาวอาทิตย์มีกำลังแรงขึ้นกว่าเดิมนะคะดาวอาทิตย์เป็นความหมายเรื่องพันธุของชาวพฤษภนะคะ ส่งผลมีลาภผลนะจากเรื่องของสินทรัพย์นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านช่องรถราที่ดินนะคะเรื่องเกี่ยวกับยานพาหนะต่างๆนะเป็นความหมายเชิงใช้บ้านใช้รถทำมาหากินได้ช่วงนี้ก็จะได้ประโยชน์มากขึ้นนะรวมไปถึงนะคะอาจหมายถึงสิ่งที่หวังไว้ที่หมายปองนะไม่ว่าจะที่อยู่อาศัยใหม่นะคะการได้สินทรัพย์ขนาดใหญ่นะหรือช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เรื่องราวในบ้านในครัวเรือนนะมีความลงตัวมากขึ้นนะคะเนื่องจากดาวอาทิตย์เขาเป็นความหมายเชิงครอบครัวเชิงสินทรัพย์เชิง การได้ลาภได้ผลจากความหมายเหล่านี้นะคะ อาจหมายถึงการไปเกี่ยวข้องนะคะกับธุรกิจครัวเรือนมากขึ้นบางท่านก็เกี่ยวข้องกับภูมิลำเนานะคะมีเหตุลงตัวนะเรื่องราวทางบ้านช่องครัวเรือนเกิดขึ้นดีกว่าที่ผ่านมานะหรือบรรยากาศโดยรวมในครัวเรือนของชาวพฤษภช่วงนี้ถือว่าโดดเด่นนะคะดาวอาทิตย์เป็นคู่มิตรกับดาวพฤหัสนะซึ่งเป็นเจ้าเรือนของภพลาภะนี้นะคะก็ส่งผลเรื่องราวในเชิงได้เงินก้อนนะคะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับการหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำนะโดยเฉพาะใช้สินทรัพย์ที่มีนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเครือญาติธุรกิจครอบครัวกงสีการสืบทอดต่างๆเป็นได้นะคะ นอกจากนี้บางท่านนะคะที่กำลังจะได้มรดกสินทรัพย์พินัยกรรมนะก็มีแนวโน้มได้หยิบจับเงินก้อนนะคะหรือข้าวของชิ้นใหญ่อันเนื่องมาจากการสืบทอดนะเรื่องพินัยกรรมมรดกต่างๆบางท่านมีโครงการในใจนะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่อยู่อาศัยนะคะย้ายบ้านย้ายช่องปรับปรุงต่อเติมนะถมที่ดินซ่อมแซมต่างๆช่วงนี้ถือว่าจะสามารถผ่านพ้นนะมีตัวเงินเข้ามาสามารถผ่านพ้นสำเร็จลุล่วงได้นะคะสำหรับข้อที่สองนะคะเป็นดาวประจำตัวนะที่มีกำลังเป็นมหาอุดอยู่ในภพเรือนลาภะนะคะส่งผลดีกับลาภผลนะประเภทเสน่ห์นิยมดึงดูดนะช่วงนี้ทำอะไรมักมีคนเมตตานะคะไม่ว่าจะทางการงานการค้าอุดหนุนเกื้อหนุนนะคะมีเสน่ห์ที่มองไม่เห็นดึงดูดมาประเภทเรื่องราวของคนรอบตัวนะไม่ว่าจะเป็นเชิงความรักก็ได้นะเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ชาวพฤษภมีเสน่ห์นิยมรุนแรงทั้งในเรื่องการคบหาการงานนะคะเมตตามหานิยมนั่นเอง เป็นความหมายของดาวศุกร์นะคะที่ส่งผลดีเช่นกิจกรรมนะประเภทของใช้ของสวยงามนะคะเรื่องของอาหารการกินเรื่องของหอมนะหรืออะไรที่เป็นเชิงแฟชั่นของสวยงามต่างๆเกี่ยวข้องค่อนข้างมากนะบางท่านก็เป็นการค้าขายนะคะหรือบางท่านจะได้ข้าวของเหล่านี้ บ่อยขึ้นนะคะเช่นอยู่ในแวดวงอาหารการกินมีความสนอกสนใจกับเรื่องเหล่านี้เป็นพิเศษนะหรือว่าได้ข้าวของฝากอยู่บ่อยๆนะคะสำหรับในข้อสามนะคะดาวการเงินก็คือดาวพุธนะคะสิบหกมีนาคมโคจรย้ายภพเรือนในรูปแบบถอยหลังนะเรียกว่าเป็นความผิดปกติของดาวพุธนะคะเมื่อย้ายแล้วนะคะก็เข้าสู่ภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการงานนะถือว่าย้ายแล้วจะส่งผลแยกออกจากดาวราหูคู่ศัตรูนะคะเรื่องเงินของชาวพฤษภเนี่ยก็จะสัมพันธ์กับดาวศุภะก็คือดาวเสาร์นะคะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เรื่องเงินนะขยับดีขึ้นนะคะเงินเป็นลักษณะโคจรถอยหลังดังนั้นเงินที่รอคอยเงินในอดีตนะคะเงินที่เกิดขึ้นจากผลงานเก่าเดิมการติดต่อนะคะที่ผ่านมาบางทีหลุดไปหรือว่ายังไม่ลงตัวนะอาจจะมีการกลับมาพูดคุยกันใหม่ส่งผลให้เรื่องราวทางการเงินการริเริ่มสิ่งใหม่งานโปรเจกต์ที่เอากลับมาทำอีกครั้งหนึ่งหรือความไม่สำเร็จในช่วงที่ผ่านมาลองอีกสักตั้งก็อาจจะสำเร็จได้ในช่วงสิบหกมีนาคมเป็นต้นไปนะคะ เป็นช่วงที่เรื่องเงินทองของชาวพฤษภนะคะหาได้ดีนะเนื่องจากดาวประจำตัวอยู่ในภพลาภะนะคะก็คือมักมีโชคเกิดขึ้นกับตัวตนความคิดต่างๆนะเรื่องอัธยาศัยไมตรีนำมาซึ่งเงินนะคะอย่างไรก็ตามพอดาวพุธมาสัมพันธ์กับดาวเสาร์นะคะก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เรื่องราวทางการใช้เงินเพื่อลงทุนเกิดขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ใหม่นะคะมีแผนการเกี่ยวกับการลงทุนระยะยาวนะไม่ว่าจะเป็นเลือกสวนไร่นาต้นไม้ถมที่ต่างๆนะส่งผลให้ชาวพฤษภนะคะก็มีรายจ่ายเยอะด้วยนะแต่ก็เป็นไปเพื่อความหวังความเจริญก้าวหน้าและสิ่งที่อยากได้นะคะ ข้อสี่นะคะเป็นช่วงที่ดาวอังคารนะคะโคจรเดินหน้าในภพเรือนการเงินนะโดยดาวอังคารที่ผ่านมานะคะโคจรถอยหลังตั้งแต่ ปีที่แล้วนะคะก็ส่งผลกับเรื่องราวทางการคบหาความสัมพันธ์คู่ครองนะคะหรือว่าเรื่องค้างคาประเภทคู่กรณีคู่สัญญานะที่มีลักษณะยืดเยื้อนะคะโดยดาวอังคารโคจรเดินหน้าในภพเรือนเรื่องเงินผลประโยชน์นะดังนั้นเป็นความคืบหน้ากับเรื่องคู่กรณีคู่สัญญาที่ยังไม่จบไม่สิ้นนะคะก็จะมีลักษณะคืบหน้ามากขึ้นเป็นเรื่องของการคบหานะช่วงนี้จะ ก่อเกิดคู่สัญญานะคะร่วมหุ้นลงทุนหรือว่ามีการจับมือร่วมมือทางการค้าธุรกิจเกิดขึ้นได้นะคะหลังจากที่ผ่านมาก็จะไม่ค่อยชัดเจนนะเรื่องการร่วมหุ้นลงทุนนะหรือการงานที่สัมพันธ์กับคู่ครองนะคะกลับมาแอคทีฟมากขึ้นนะโดยดาวอังคารเริ่มโคจรเดินหน้าในช่วงครึ่งหลังมีนาคมนะคะรับข้อสุดท้ายนะคะดาวพระเกตย้าย ยี่สิบแปด มีนาคมเข้าสู่ภพเรือนพันธุนะคะกระตุ้นเรื่องราวครัวเรือนอีกทีหนึ่งดังนั้นชาวพฤษภนะคะจะมี เรื่องราวภารกิจนะเกี่ยวข้องกับงานทางศาสนาได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทำบุญบ้านนะคะเกี่ยวข้องกับงานบุญงานบวชงานแต่งนะที่เกี่ยวข้องกันในเครือญาตินะคะชีวิตจะเกี่ยวข้องกับเรื่องครอบครัวมากขึ้นนะด้วยเรื่องของความเจริญก้าวหน้าความเปลี่ยนแปลงซึ่งมักเป็นไปในเชิงบวกนะก็คือการลงทุนต่อยอดการเกิดจุดหัวเลี้ยวหัวต่อของลูกหลานบริวารนะคะช่วงนี้จึงเป็นการ เปลี่ยนแปลงในบ้านในครัวเรือนค่อนข้างมากนะคะ เป็นช่วงจังหวะที่ดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาวเทพอยู่ในเรื่องของสินทรัพย์นะคะดังนั้นก็มีโชคได้นะจากเรื่องเลขบ้านเลขรถนะคะใครมีกิจกรรมเกี่ยวข้องกับบรรพบุรุษเครือญาตินะที่สูงวัยนะคะช่วงนี้ก็อาจจะเป็นแหล่งที่มาของโชคลาภ มีเหตุพบปะพบเจอเครือญาติพี่น้องนะคะใครที่อยู่ห่างไกลกันช่วงนี้อาจจะมีเหตุให้ต้องมาเจอเจอกันนะคะเกิดการรวมตัวนะหากไม่ได้พบกันนานแล้วช่วงนี้มีโอกาสที่จะรวมตัวในหมู่เครือญาติได้นะคะสำหรับชาวพฤษภนะคะในส่วนของเรื่องราวเชิงบวกนะก็มีประมาณนี้นะคะในขณะเดียวกันสิ่งที่ต้องระวังในช่วงเวลานี้นะคะก็คือเรื่องราวของดาวพฤหัสนะคะที่โคจรทับลัคนานะด้วยความเป็นมรณะนะคะส่งผลเรื่องราวทางสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บคืบหน้าขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมประเภท หมอนัดนะคะมีเหตุให้ต้องดูแลสุขภาพมากขึ้นนะเนื่องจากเป็นความหมายเชิงสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บนะคะที่เริ่มแอคทีฟเดินหน้านะคะเป็นช่วงที่การเปลี่ยนแปลงมาเยือนบ่อยนะบางอย่างจบลงนะเปลี่ยนบทบาทชีวิตเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันนะคะอะไรที่ไปต่อไม่ได้ก็ต้องหยุดลงในขณะเดียวกันช่วงนี้จะมีเรื่องราวสิ่งใหม่ๆนะคะที่ส่งผลให้ชาวพฤษภนะไปโฟกัสกับเรื่องราวที่แปลกใหม่นะคะเป็นช่วงเวลาที่การเดินทางก็อาจจะมีได้บ่อยเนื่องจากดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนมรณะนะคะเดินทางบ่อยขึ้นนะรวมไปถึงรายจ่ายประเภทค่าเล่าเรียนนะคะอุปการะส่งเสียเกี่ยวข้องกับ บุตรหลานบริวารนะคะหรือแม้แต่เรื่องราวทางการลงทุนช่วงนี้จะมีมาหลายด้านหลายทางนะคะชีวิตของชาวพฤษภช่วงนี้นะคะดาวพุธถือว่าเป็นดาวที่ยังโคจรไม่ค่อยปกตินะคะรวมทั้งยังสัมพันธ์กับดาวคู่ศัตรูอยู่บ่อยๆนะโดยทางตรงทางอ้อมนะคะดังนั้นเป็นช่วงเวลาที่เรื่องเงินทองก็จะมีจังหวะหน่วงๆช้าๆนะคะเรื่องการสื่อสารวิ่งเต้นเอกสารนะเป็นช่วงที่รอคอยคำตอบนะคะหรือว่าเป็นจังหวะรอคิวนะหลายสิ่งก็จะดำเนินไปอย่างช้าๆรวมทั้งเป็นความรวนที่เกิดขึ้นได้ของดาวพุธนะคะก็คือเรื่องเงินทองนะคะเรื่องระบบต่างๆหรือแม้แต่เรื่องของ ความผิดพลาดของข้อมูลข่าวสารนะคะที่ช่วงนี้ชาวพฤษภที่ทำงานเกี่ยวข้องกับข้อมูลตัวเลขเอกสาร จะผิดพลาดตกหล่นได้ง่ายนะเนื่องจากยังเป็นช่วงที่ดาวพุธมีปัญหาอยู่นะคะ การทำกิจการงานนะคะประเภทสื่อสารนะคะวิ่งเต้นนะหรือติดต่อบางทีก็ไม่สำเร็จในครั้งแรกนะเรียกว่าเป็นช่วงที่ต้องอดทนนะคะรอบคอบนะรวมทั้งจะได้เงินได้ทองช่วงนี้บางจังหวะก็จะมีหน่วงๆช้าๆแต่ก็จะได้นะคะ ให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวพฤษภนะคะในเรื่องราวต่างๆนะทั้งเรื่องดีและเรื่องที่ระวังตามดวงดาวในช่วงครึ่งหลังมีนาคมนะคะพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ